ท่านกัปตันคะวันนี้ท่านกัปตันพาลูกทัวร์ไปไหนคะ
เดี๋ยววันนี้ก็จะ <laughs> นี่อันนี้เราอยู่ที่ หินตะเกียงนะครับอยู่ตรงกลางเกาะช้าง
ที่ไหนคะ หินตะเกียง
เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะช้างน้อยกัน
อ๋อไปทำอะไรคะ
ไปเล่นน้ำ
แล้วเราจะไปทำอะไรอีก
แล้วก็ไปกินข้าวที่นั่น
อ่าไฮไลท์คือเราจะคนอื่นเขากินข้าวธรรมดาเราจะไปกินที่
เกาะช้างน้อย
แน่นอนค่ะ กัปตันคิดว่าวันนี้กัปตันจะตกปลาหรือตกหมึกได้สักกี่ตัวดีคะ
อ๋อตอนนี้เรากำลังลงเบ็ดนะคะเรายังไม่ได้ลง น่าจะตกได้สักประมาณสามสี่ตัว
อ๋อเอาแค่สามสี่ตัวนะคะ
ใช่แบบพอกรุบกริบ
เอาพอกลุ่มกี่โอเค
พอให้ได้รู้ว่าอ๋อเรามาตกนะอย่างงี้
อ๋อมาตกคือ
ตกปลาหมึก
ตกหมึกเขาตกกลางคืนแต่เราตก
กลางวันอ่าก็มาดูว่าจะได้ไหม
อ้าว อ้าว
อะไรนะ เดี๋ยวไปตกที่ช้างน้อยปลาหมึก
อ่าปลาหมึกไปตกนอกจากไปกินข้าวแล้วไปตกหมึกที่นั่นอ่า อันนี้เราก็
ตายให้ลงเล่นน้ำเลยนะ
ใช่ อันนี้จะเป็นเกาะเอ้ยเขาเรียกหินตะเกียงที่อยู่ตรงกลางทะเลมา
จมไฟ
อ่ากระโจมไฟ แต่ที่หินตะเกียงนี่ก็เรียกถูกใช่ไหมเมื่อก่อนพื้นถิ่นเขาจะเรียกหินตะเกียง อ่า จะอยู่ระหว่างกลางเกาะช้าง แล้วก็ตรงอ่าวธรรมชาติเนาะระหว่างเออ นู่นนู่นโอ้โหเรือเฟอร์รี่บานเชษ โอ้ย อันนี้คือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติ โอ้โหเรามีนางแบบมาเยอะนะวันนี้ ฟิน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  ตรงนู้นแหลมงอบข้างหลังที่น้องอยู่ก็คือตรงแหลมงอบนะคะ
อุ้ยถ้าพี่เขายืดเท่ดีกว่า
อ่าอันนี้ก็กำลัง ตกเบ็ด ชิวๆนะครับ วันนี้ทริปตกหล่นนะครับ เออ อยากมาบรรยากาศนี้ต้องมาที่มาที่ไหนคะ
บ้านธรรมชาติล่าง
อ่าวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่างอ่า
เสียงพี่บอก
มา มาตราดห้ามพลาด สวยวันนี้ไม่มีอีกแล้ว บรรยากาศสวยสง่าเสงยเลยละ นี่เขาเรียกว่าสวยสง่าเสงยนะ ใช่ใช่ใช่โอ้โหนางแบบ
วิธีการนะครับทุกคน
โอ้โห เตรียมตัวนานไหมคะกับชุดนี้ที่มา
กัปตันบอกว่า
ไม่จริง เอ่อตอนได้รับชวนแค่เราชวนเล่นๆนะคะไม่คิดว่าจะมาจริงๆ พักหนึ่งก็บอกมี
เราเราก็คิดว่าเขาชวนเล่นๆไม่คิดว่าจะพามาจริงๆ
เป็นที่ไหนเนี่ยเออ สุดยอด
วิ่งข้างบนมีแผง
อ้าวไม่ได้นะ โคบโคบโคบ โอเค
ก็รอมันไว้เฉยๆถ้ามันตอบปุ๊บเราก็วิทย์วิทย์เปิดปาก
ต้องเยอะนะต้องเยอะอีแหกอีแหกอีแหกเฮ้ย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 จริงจริงจริงเอาคุณทองโอ้ยหมดไปแล้วมั้งน่ะโอ้ยหีหีหี โอ้ยกินตอด หมดไปแล้วมั้งเยอะ
หิน ตื่นเต้นหิน
ปลาปลาตอดปลาตอดปลาตอด ปลาตอดเหยื่อหมดไปแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ย ปลาอะไรไม่รู้
เรื่องมามาถ่ายกันแล้ว
อะไรก่อน
บอกแล้ว บอกแล้วว่าได้อ่ะคุณทำบัตรได้ ยังยัง นี่จากเงี้ย
นั่งลงนั่งนี่อ่านั่ง
พี่อูคนเดียวคือแบบว่าเลิศ
เลิศ
โอ้โหเขาไปกันตั้งสามมือจับไม่ได้พี่อูจับได้จ้า
เลยอ่ะสุดยอดแล้วอ่ะโอ้โห
ธรรมดาแหละก็แบบแค่นั่งนั่งเฉยๆอ่ะก็แบบได้แล้ว
โอ้โหสุดยอดปลาอะไรคะปลาอะไรคะ
เหลืองทราย
เอาเก่งมากเลยตัวนี้กี่กิโลคะ
ตัวนี้ก็น่าจะสักเราห้าตัวห้าห้าโล
จบเลยเนาะแล้วตกใหม่ต่อ
เออ